สดีครับทุกคนวันที่สามในปารีสนะครับ เราจะมาเก็บจุดถ่ายรูปกับหอไอเฟลยังไงดีให้แบบให้สวยให้ดูดีนะฮะก็อยู่ในที่แรกนะครับ เป็นสะพาน เราไม่รู้อ่านยังไงอะ ยาเฮคินบริด something นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูแล้วกัน ตรงนี้ก็จะคือเป็นหอไอเฟลนะครับเนี่ยคือตัวสะพานแล้วก็ข้างหน้านั้นนะมีคนกำลังถ่ายรูปกันน่าจะตรงนั้นแหละ
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound.
แล้วก็ข้ามถนนมา ตรงนี้บ้างเผื่อมันจะสวยนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นนะหอไอเฟลเลยนะครับติดเลย แต่เราคิดว่าเราจะไม่ถ่ายตรงนี้เพราะว่ามันดูใกล้ไปนะฮะทุกคนเราจะไปอีกมุมนึงเป็นมุมแบบพวกถนนต่างๆ น่าจะโอเคกว่า เห็นได้เห็นหอไอเฟลทั้งทั้งแบบทั้งหมดเลย ครับก็เป็นตรงถนน นี่ก็จะมีคนอยู่เนี่ยนะ มีคนก็คือพูดง่ายๆคือมีคนถ่ายเหมือนเราแล้วแหละ ตรงไหนที่คนเยอะเราก็จะไปตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าคือคนเยอะมากเราไม่รู้จะหลบยังไงแล้วนะฮะ ที่ถัดมาของเรานะครับก็คือตรงนี้นั่นเอง สวยมากเลยท้องฟ้ากับแบบหญ้าอะไรเงี้ยนี่นะครับ ที่ถัดมาที่เรามากัน จะเห็นแบบชัดเจนตรงกลาง สวยงามมาก โอเคครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วของเราเสร็จแล้วคุณมีความสุขไหม มีความสุขมาก ก็สุขบ้า <laughs> ที่สุดท้ายก็จะเป็นข้างบนนั้นนะทุกคน เราจะขึ้นไปกันว่า ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงจะสวยไหมไปขึ้นไปกันสะพานนิดหน่อยๆแล้วก็มีตรงนี้มันแต่เหมือนแบบต้นไม้มันขึ้นสูงเกินอ่ะ แล้วมันก็เริ่มมีก่อสร้างมันก็เลยไม่สวยเหมือนที่เคยเห็นรีวิวมาเท่าไหร่ โอเค
Maybe that's a good thing. Sometimes I'm a loner. I wish that you lived closer. Maybe.
แล้วเราก็มาถึงนะครับ นี่คือร้านอาหารที่เอมิลี่กับเพื่อนๆร่วมงานมาทานกันงานมากินกันนะครับ แล้วก็นี่คือที่ทำงานของเอมิลี่นะครับ Go let's go go to work เราไม่สามารถเข้าไปได้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำงานแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะเจเรมี่บ๊ายบายบ๊ายบาย ลาก่อนนะ <laughs> ก็ตรงนี้นะครับ เป็นที่จัดงานเราแฟชั่นโชว์ในเรื่องนะครับ ไม่รู้แล้วเราจะเข้าไปได้ไหม วันนี้เราก็เดินมาพอสมควรแล้ว ทุกๆวันนี้เจมเดินประมาณแบบสองสามหมื่นก้าวทุกวันเลยนะครับทุกคนไม่เหนื่อยมาก แต่วันนี้อาจจะเดินน้อยหน่อย วันนี้ซื้อบัตร บัตรเอ่อสิบยูโรอะไรเงี้ย ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ จะต้องเดินทางให้ครบห้าครั้ง <laughs> ไม่ครบก็รู้สึกเสียดายตังค์ น่าจะเป็นตรงนี้นะในหนัง แต่รู้สึกว่าทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือนเลยวะ <laughs> ทุกคนวันนี้เรามาที่ร้านเพราเนล่านะครับ ตอนนี้เขาเปิดทุ่มหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นเรามารอบแรกมันยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกัน Boulangerie อันนี้ที่เอมิลี่ก็ก็เปิดเหมือนกันนะสรุปก็คืออดกินนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้จองมาก่อนนะฮะ <laughs> งั้นเรามาซื้อขนมปังแทนนะคะทุกคน แล้วก็แวะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกำลังจะนั่งรถใต้ดิน metro train กลับนะฮะ ตอนนี้คือตรงที่มินนี่มาเล่นเปิดหมวกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนมาเล่นเปิดหมวกมาแม่เปียกมานะครับ ฝนตกเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบรัสเซลส์ด้วย FlixBus กันต่อนะครับ ไปบรัสเซลส์ต่ออีกสี่ชั่วโมงครับ ไปคนเดียวแบบงงๆเหมือนเดิมนะฮะทุกคน
Yeah, I hate being around me.
Airbnb in Paris three night บ๊ายบายนะ.